เธอว่าเราควรออมเงินก่อน หรือออมแรงไว้ตอบคำถามที่เธอถามเมื่อไหร่จะรวย ตอบไม่ยากครับ ออมเงินก่อน ไม่ต้องเก็บแรงด้วย ออมเงินก่อนเลย อันดับแรก life cycle ของคนเราอะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก ช่วงอายุวัยเรียนเราก็เรียนขอตังค์พ่อแม่เนาะ เอาจริงๆ เราทำงานทุกวันเนี่ยเพื่ออะไร เคยถามตัวเองไหม ทุกคนก็จะมีเป้าหมายหลากหลายกันไป อย่างเช่น เป้าหมายท่องเที่ยว เป้าหมายสร้างครอบครัว เป้าหมายสร้างรถ หรือบางคนมีกินไปวันๆ นั่นก็คือเป้าหมายของเขาแล้ว อืม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนคำนึงถึงไว้ คือเป้าหมายตอนเกษียณ เพราะมันน่ากลัวมากถ้าคุณไม่ได้วางแผนมัน ใครจะดูแลคุณ คุณจะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพไหม มันน่ากลัวมากเลย หรือคุณจะไปรอเงินจากรัฐบาล ซึ่งเยอะมาก ใช้ไงให้หมดก่อน ดังนั้นผมก็เลยกลัว กลัวการเกษียณมากๆ เพราะชีวิตโสดอย่างเราแล้ว ใครจะดูแล นอกจากสิ่งที่เราหาได้ทุกวันนี้แหละครับ ดังนั้นควรออม คนสมัยก่อน Gen Z Gen Z ก็จะอยู่กับที่บ้าน ที่บ้านก็บอก อืม ใช้แล้วเหลือก็เก็บนะ ไม่เหลือ บอกเลยไม่เหลือ ดังนั้นการใช้ชีวิตหรือคำสอนของอดีตของผู้ใหญ่อาจจะใช้ไม่ได้กับยุคนี้ ยุคนี้ต้องใช้คำว่าเก็บก่อน เก็บก่อนเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะอย่าลืมนะครับว่าทุกวันเนี้ยที่เราทำงานเนี่ยเพื่ออะไร หกสิบ เราไม่มีแรงทำงานแล้วนะ เราต้องเก็บเงินไว้ใช้ตอนนู้น ดูจากรัฐบาลของประเทศอื่นๆสิครับ เขาเก็บภาษีเยอะมาก เยอะเพราะอะไร เพราะเขาก็ดูแลคนของเขาเยอะเหมือนกัน หกสิบ เขาก็มีเงินให้ประชาชนของเขา ทำไมฝรั่งมาถึงมาอยู่ชอบมาอยู่บ้านเราอะ เพราะว่าค่าเงินเขากับค่าเงินเรามันต่างกัน มาอยู่บ้านไปอยู่อยู่บ้านเขาก็อยู่ได้ แต่อยู่บ้านเราคือ แต่ถ้ามาอยู่บ้านเราคือมหาเศรษฐี คือคนมีเงิน แต่เราล่ะ เคยคิดถึงเรื่องนี้กันบ้างไหม ดังนั้นให้ความสำคัญกับการออมมากที่สุด เพราะผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันคืออะไร แต่อย่างน้อย ผมก็รู้แล้วว่าอนาคตผมผมมีเงินแน่ๆ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้ เม้นบอกได้เลยนะครับ เพราะนี่คือโสดไม่แซด เรามาคุยกัน